สิ้นแล้วจงอางหวงไข่ วิชาญน้อยพรทวี ยอดมวยเมืองนนท์ อดีตนักมวยไทยเสียชีวิต ขณะอายุได้ 74 ปี นับเป็นการสูญเสียอีกหนึ่งตำนาน หากย้อนไปเมื่อประมาณกว่า 40 ปีก่อน เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักวิชาญน้อยพรทวี อดีตนักมวยไทยหรือเจ้าของฉายายอดมวยเมืองนนท์ จงอางหวงไข่เป็นแน่ แต่น่าเศร้าที่มีรายงานล่าสุดว่าวิชาญน้อยพรทวี อดีตนักมวยไทยถึงแก่กรรมแล้วด้วยโรคหัวใจล้มเหลวขณะที่อายุได้ 74 ปี นับเป็นการปิดอีกหนึ่งตำนานยอดมวยไทยที่คนในวงการให้การยอมรับถึงการเป็นต้นแบบการใช้ชีวิตบนผืนผ้าใบและสังเวียนชีวิตจริงที่ควรเอาเป็นแบบอย่าง โดยชูชีพเอี่ยมเอิบหรือชื่อในวงการมวยไทยในอดีต คือวิชาญน้อยพรทวี ได้ถึงแก่กรรมคืนวันจันทร์ที่ 31 มกราคม ที่จังหวัดนนทบุรี ตามรายงานระบุว่าวิชาญน้อยอดีตนักมวยไทยเสียชีวิต จากไปด้วยอาการป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ถือเป็นการสูญเสียอีกหนึ่งตำนานมวยไทย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดมวยไทย และมีฉายาที่ถูกเรียกขานในวงการมวยไทย ระหว่างปี 2510 ถึง 2520 คือยอดมวยอมตะ สุภาพบุรุษสังเวียน เท่าสารพัดพิษ ยอดมวยเมืองนนท์และจงอางหวงไข่ โดยเส้นทางชีวิตของชูชีพเอี่ยมเอิบหรือวิชาญน้อยพรทวี ชาวไทยเชื้อสายจีนเกิดวันที่ 25 มกราคม 2491 ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ต่อมาบิดาได้ย้ายถิ่นฐานจากจังหวัดปทุมธานี มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ประวัติวิชาญน้อยพรทวีในวัยเด็กนั้น อาศัยอยู่กับพ่อ ในขณะที่แม่แยกไปจากครอบครัว เข้าสู่สังเวียนหมัดมวยตั้งแต่อายุ 13 ปี ด้วยการตระเวนชกมวยตามงานวัด โดยได้ค่าตัวจากการชกมวยในขณะนั้นครั้งละ 5 บาท เมื่อสั่งสมประสบการณ์มากขึ้น ได้ออกเดินสายชกมวยตามต่างจังหวัด จนเข้ามาชกในกรุงเทพ ทั้งเวทีลุมพินีและเวทีราชดำเนิน ในขณะที่ค่าตัวในวัยหนุ่มขยับขึ้นไปอยู่ที่ 250,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นนักมวยไทยที่มีค่าตัวสูงที่สุดในยุคนั้น เทียบอัตราทองคำในขณะนั้นที่ราคาซื้อขายบาทละ 3,000 บาท วิชาญน้อยพรทวี มีประวัติเป็นแชมป์มวยไทยเวทีราชดำเนินเข็มขัด 2 เส้น และลุมพินีเข็มขัด 1 เส้น ระหว่างที่ยึดอาชีพนักมวยไทย วิชาญน้อยพรทวีนำรายได้จากการชกมวย มาลงทุนทำการค้าโดยต่อยอดไปจากอาชีพค้าขายที่พ่อปูพื้นฐานเอาไว้ ขณะที่ผลงานในฐานะนักมวยไทย ได้รับการเชิดชูให้เป็นนักมวยยอดเยี่ยม ปี 2521 ผลงานมวยไทยที่ฝากไว้ก่อนแขวนนวมในปี 2524 ขณะที่อายุ 34 ปี คือแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวท และแชมป์มวยไทยรุ่นจูเนียร์ไลท์เวท เมื่อหันหลังให้กับมวยไทย วิชาญน้อยพรทวีเดินหน้ากับธุรกิจของตัวเอง ทั้งร้านอาหารทำบ้านจัดสรร ทำธุรกิจมินิมาร์ท ค้าส่งเบียร์และเครื่องดื่ม ทำธุรกิจพัฒนาที่ดิน รวมทั้งเข้าสู่งานการเมืองท้องถิ่น ด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนนทบุรี ระหว่างปี 2558 ถึง 2563 มีทายาท 4 คนเป็นชาย 2 คนและหญิง 2 คน และทุกคนจบการศึกษาระดับปริญญา และรับหน้าที่ให้ดูแลธุรกิจที่วิชาญน้อยพรทวีได้สร้างเอาไว้ ยุคของวิชาญน้อยพรทวีถือเป็นยุคทองของมวยไทยยุคนั้น เรามีนักมวยที่เป็นที่รู้จักในขณะนั้นพร้อมกันกับพุทธล้อเหล็ก ดีเซลน้อยชอธนสุการ ผุดผาดน้อยวรวุฒิ ถือเป็นช่วงทองของนักมวยและวงการมวยอย่างแท้จริง ที่สามารถหารายได้จากการค้ากำปั้น แต่อย่างที่รับรู้กัน วงการนี้เงินหามาง่าย แล้วก็หมดไปง่าย แต่สำหรับวิชาญน้อยพรทวี เขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงการต่อยอดเพื่อสร้างรากฐานให้กับครอบครัว